เอาเลยครับกลับเรียนคุณผู้ชมทุกท่านแล้วก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel The Moof ครับ และนี่ก็คือ The Moof Comic ในเรื่องราวของ Injustice God Among Us episode ที่ สาม ครับ ซูเปอร์แมนนั้นต้องเผชิญหน้ากับ Doomsday จากแผนการของโจ๊กเกอร์ที่ลวงให้เขาไล่ตามมาจนถึงที่นี่ อีกทั้ง Doomsday ยังขวางทางไม่ให้ซูเปอร์แมนเข้าไปใกล้ลูอิสได้อีกด้วย โจ๊กเกอร์และควินที่สวมหน้ากากป้องกันแก๊สพิษเอาไว้ยืนเฝ้าดูซูเปอร์แมนที่ไม่คิดหน้าคิดหลัง บุกทะลวงเข้าไปยัง Doomsday พร้อมกับตะโกนให้สัตว์ประหลาดร่างยักษ์หลบไปให้พ้นทาง เขาพุ่งไปที่บริเวณกลางลำตัวของ Doomsday เข้าอย่างจัง ที่น่าแปลกก็คือจากข้อมูลนั้นบอกว่า Doomsday นั้นเป็นคู่ปรับที่ซูเปอร์แมนนั้นยำเกรงที่สุด ทว่าการโจมตีและเข้าถึงตัวในครั้งนี้ช่างทำได้ง่ายดายซะเหลือเกิน จากนั้นเขาได้พาศัตรูตัวฉกาจของตนลอยขึ้นไปยังท้องฟ้า ในขณะที่โจ๊กเกอร์บอกกับควินให้ไปจากที่นี่ได้แล้ว ทว่าควินที่ทักท้วงว่าจะไปจริงๆงั้นเหรอ เพราะว่าเรือดำน้ำลำนี้เป็นลำแรกที่เธอเคยเป็นเจ้าของ โจ๊กเกอร์นั้นไม่สนใจคำงอแงของควิน พร้อมกับเดินออกมาจากเรือดำน้ำลำนั้น ควินที่ยังตอแยไม่ยอมไปง่ายๆบอกว่า เธออุตส่าห์ตั้งชื่อให้กับเรือลำนี้ไปแล้ว เราไม่ควรจะละทิ้งสิ่งของที่เราตั้งชื่อให้กับมัน เพราะไม่ว่าโจ๊กเกอร์จะหาลำใหม่มาให้ทดแทน แต่มันก็ไม่เหมือนกันอยู่ดี โจ๊กเกอร์นั้นเริ่มทนไม่ไหวครับ จึงอธิบายกับเธอว่า ถ้าไม่ไปซะตอนนี้ พวกแก๊งฮีโร่คนดีจะรู้ความลับของพวกเขา จากนั้นพวกมันจะย้อนกลับมาแล้วทำร้ายโจ๊กเกอร์และควินซ้ำแล้วซ้ำเล่า ฉะนั้นเธอควรจะบอกลาเรือดำน้ำลำนี้ได้แล้ว ควินที่เริ่มเข้าใจได้กล่าวคำอำลากันเทอร์ซึ่งเป็นชื่อเรือดำน้ำลำนั้น ทว่ายังไม่ได้ไปไหนไกลครับ ฝ่ามือสีเขียวขนาดยักษ์ได้เข้าจับกุมวายร้ายทั้งสองเอาไว้ได้ซะก่อน ผู้ที่ปรากฏตัวขึ้นขัดขวางการหลบหนีในครั้งนี้ก็คือกรีนแลนเทิร์นนั่นเอง โดยตอนนี้ไม่เพียงแค่เขานะครับ แต่ว่า Justice League คนอื่นๆทั้ง Wonder Woman Batman แล้วก็ The Flash ก็มาถึงแล้วด้วย โจ๊กเกอร์ผู้เป็นคู่ปรับตลอดกาลของแบทแมนได้กล่าวทักทายอัศวินรัตติกาล พร้อมกับแหย่เล็กน้อยว่าแบทแมนมาที่นี่เพราะว่าแฟลชอุ้มมาสินะ ดูไม่ได้เลยที่คนอย่างแบทแมนที่อาชญากรมากมายต่างหวาดกลัวทำตัวเช่นนี้ ทว่าแบทแมนนั้นรู้จักนิสัยยียวนของโจ๊กเกอร์ดีก็ไม่ได้ใส่ใจคำพูดของเขาอยู่แล้วครับ จากนั้นเขาได้กระโดดเข้าไปยังทางเข้าเรือดำน้ำที่ซูเปอร์แมนทะลวงเอาไว้ในตอนแรก ทว่าเขาสังเกตเห็นแล้วว่าภายในนั้นผิดปกติ เขาจึงเตือนให้แฟลชอย่าเพิ่งเข้ามาเพราะด้านในนั้นเต็มไปด้วยแก๊สพิษแห่งความกลัวของสแกโครหรือว่า Scarecrow Fear Toxin นั่นเองครับ จากนั้นแบทแมนได้ย้อนกลับออกมาเพราะเขาไม่พบลูอิสเลนจึงได้กลับมาถามโจ๊กเกอร์อีกครั้งว่าเธออยู่ที่ไหน โดย Wonder Woman ก็อาสาจะช่วยโดยใช้ Lasso of Truth ของเธอกับโจ๊กเกอร์ ยังไงก็ตามแบทแมนได้ห้ามเอาไว้เพราะว่าแม้บ่วงแห่งสัจจะก็ไม่สามารถการันตีได้ว่าโจ๊กเกอร์ผู้เป็นคนจิตผิดปกติจะพูดความจริงออกมา ทว่าโจ๊กเกอร์ก็ท้าทายให้แบทแมนลองใช้หูแหลมๆของเขาดูสิ และเขาจะเข้าใจความจริงขึ้นมาเอง แบทแมนถามโจ๊กเกอร์ว่าเขาทำอะไรกับเธอ โดยสิ่งที่เขาบอกก็คือลูอิสนั้นเป็นแค่ trigger หรือว่าตัวกระตุ้นเท่านั้น ดูเหมือนว่าแบทแมนจะเข้าใจอะไรบางอย่างขึ้นมาแล้วครับ เขาจึงสั่งให้แฟลชไปตรวจหัวรบ missile ในเรือดำน้ำในทันทีว่ายังอยู่ในที่ที่มันควรอยู่หรือเปล่า ทว่าโจ๊กเกอร์ก็เฉลยครับว่ามันไม่อยู่แล้วไม่ต้องเสียเวลาค้นหาหรอก อีกทั้งเมื่อไหร่ก็ตามที่หัวใจของลูอิสหยุดเต้น เมื่อนั้นหัวใจทุกดวงของคนทุกคนในเมโทรโพลิสก็จะหยุดตามไปด้วย แบทแมนนั้นเริ่มเข้าใจสถานการณ์ทั้งหมดครับ เขาวิเคราะห์ข้อมูลที่ได้จาก Star Lab ทั้งสองแห่งเกี่ยวกับสิ่งของที่หายไป ทั้งคริปโตไนท์และก็แก๊สพิษแห่งความกลัวของสแกโคร บทสรุปแผนการของโจ๊กเกอร์ก็คือผสมของทั้งสองสิ่งเข้าด้วยกัน มันเลยทำให้ fear toxin ที่ไม่เคยได้ผลกับซูเปอร์แมนออกฤทธิ์กับเขาได้ด้วยการเสริมฤทธิ์จากคริปโตไนท์ แบทแมนพอรู้เช่นนั้นก็ติดต่อหาซูเปอร์แมนทันทีทว่าตอนนี้ซูเปอร์แมนที่หน้ามืดตามัวด้วยพิษดังกล่าวกำลังบินขึ้นสูงไปเรื่อยๆ เขาพร่ำพูดกับดูมสเดย์ว่าแกไม่มีทางพรากเขาไปจากลูอิสและลูกของเขา ทว่าตอนนี้ระยะทางนั้นพุ่งออกนอกอวกาศไปเรื่อยๆ ในขณะที่แบทแมนติดต่อเข้ามาหาเขาเพื่อให้เขายุติการบินออกสู่นอกโลก นั่นก็เพราะว่าไม่ว่าอะไรก็ตามที่ซูเปอร์แมนเห็นในตอนนี้มันไม่ใช่เรื่องจริง แต่ว่าเป็นภาพหลอนที่เกิดจากแก๊สพิษนั่นเอง ทุกคนที่กำลังอึ้งกับสิ่งที่เกิดขึ้น แต่โจ๊กเกอร์ที่ไร้จิตใจพูดออกมาเพื่อสื่อสารกับแบทแมนว่า แกรู้หรือเปล่าว่าเธอกำลังท้อง แบทแมนได้ยินก็เกิดบันดาลโทสะซัดเข้าไปเต็มหน้าโจ๊กเกอร์ในทันที และภาพทั้งหมดก็ค่อยๆเฉลยออกมาครับ เพราะว่าถ้าซูเปอร์แมนใช้หูฟังดีๆตามที่โจ๊กเกอร์ได้พูดไปก่อนหน้านี้ เขาจะได้ยินว่าดูมสเดย์ที่เขาโอบอุ้มมานั้นมีเสียงหัวใจถึงสองดวง เพราะเธอก็คือลูอิสเลนคนรักของซูเปอร์แมนนั่นเองครับ ยังไงก็ตามตอนนี้มันก็สายไปแล้วที่จะแก้ไขและยื้อชีวิตของลูอิส แม้เขาจะตระหนักได้แล้วว่าทั้งหมดมันคือภาพลวงตาที่ทำให้เขาเข้าใจผิดว่าลูอิสก็คือดูมสเดย์ แต่ตอนนี้หัวใจของเธอกำลังจะหยุดเต้นในไม่กี่วินาที ซึ่งโจ๊กเกอร์นั้นกำลังรอเวลานี้อยู่แล้วครับ เมื่อวินาทีที่หัวใจของลูอิสเลนหยุดลง ทุกชีวิตในเมโทรโพลิสก็หยุดตามด้วยแรงระเบิดครั้งยิ่งใหญ่ด้วยแผนการที่โจ๊กเกอร์วางเอาไว้ การระเบิดที่รุนแรงได้ทำลายเมืองเมโทรโพลิสทั้งเมือง และมันได้เกิดต่อหน้าซูเปอร์ฮีโร่ทุกคน รวมทั้งสองวายร้ายที่วางแผนการทั้งหมดเอาไว้ตั้งแต่ต้นทว่าเหตุการณ์จะเป็นยังไงต่อไปนะครับ ติดตามกันต่อ episode หน้า คุณผู้ชมที่ชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์และก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจนะครับ และคุณผู้ชมที่รู้เรื่องแล้วก็อย่าเพิ่ง spoil นะครับ เอาล่ะวิดีโอนี้ผมลาไปก่อน พบกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ